สวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Mesara นะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอนะคะ วิธีที่หลายๆคนนะคะ ใช้ Wi-Fi แล้วลืมไปว่า password ของเราเนี่ยที่ใช้ปัจจุบันเนี่ยคืออะไรนะคะ หรือว่า ไปสถานที่นั้นๆแล้วไม่อยากจะขอ password ซ้ำนะคะ หรือว่าลืม password เนี่ยเราจะสามารถดูได้ยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามีวิธีมาฝากกันนะคะ วิธีดูนะ วิธีการดูเนาะ ก็ให้ทุกคนไปที่ตรงนี้นะคะ อ่า อันนี้จะเป็น Windows สิบเอ็ด นะคะทุกคนเนาะ ที่เห็นหน้าตาแบบนี้ก็คือเอามาตกแต่งเอานะคะ ก็อันนี้นะคะ ใครที่เป็น Windows สิบเอ็ด ให้ไปตรงที่สัญลักษณ์ของ Wi-Fi ตรงนี้นะคะ แล้วเสร็จแล้วคลิกขวานะคะ แล้วก็ Network and Internet Setting นะคะ กดคลิกเข้าไปเลยนะคะ พอถึงตรงนี้เราก็มาที่ตรง Advanced Network Setting นะคะ อ่า เสร็จเรียบร้อยก็มาตรงที่ More Internet อ่า More Network นะคะ Adapter Option ตรงนี้นะคะ อ่า ทีนี้เราก็เข้าไปดับเบิลคลิกตัว Wi-Fi ที่เราใช้อยู่นะคะ ก็ดับเบิลคลิกได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยก็ไปติ๊กตรงที่ Wireless Property นะคะ อ่า เสร็จเรียบร้อยทีนี้เราจะเห็นคำว่า Security ตรงนี้นะคะ กดได้เลยนะคะ อ่า เสร็จเรียบร้อยก็กด Show อ่า Show Character นะคะ ก็คือ Show อักษรนะคะ ก็จะได้ Password ที่เราใช้อยู่นะคะ เราก็จะจำได้นะคะ เราก็จะรู้ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อ่า ใครที่ อ่า ลืมนะคะว่า Password เป็นอะไรนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาดูตรงนี้ได้เนาะ อ่า วันนี้ก็นำมาฝากทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ สำหรับใครที่จำเป็นต้องใช้นะคะ สามารถนำไปใช้ได้เลยเนาะ วันนี้ก็นำมาฝากกันเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ